คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องเด็ดๆของคุณนะเป็นเรื่องของสุขภาพตรงนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไว้สักนิดนึงโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวส่วนในเรื่องของการงานแม้จะมีความก้าวหน้าแต่คุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะคะคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเท่าไหร่นักสำหรับการเงินช่วงนี้นะคะเรียกว่าคนที่เกิดวันนี้มีเกณฑ์การได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากการติดต่อเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตรงนี้คู่ใดที่มีปัญหากันอยู่ช่วงนี้เหมาะที่จะพูดคุยเหมาะที่จะปรับความเข้าใจกันสำหรับความรักของคนโสดเป็นช่วงที่คุณนะคะจะมีคนเข้ามาหาคุณแล้วก็หากมีการคบหากันอาจจะได้เป็นตัวจริงของคุณในอนาคตด้วยเช่นกันคนที่เกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้สำหรับเลขมงคลจะเป็นเลข1เลข4เลข7